เอ้าทำไมตึกไปไวจัง สวัสดีครับพี่น้องอุ้ย เร็ว สวัสดีครับทุกคนมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ศิลปินโตเกียวมิวสิกบนเรือสำราญอันนี้มีเขาไม่ชื่อเรือไหมนี่
มีค่ะมี
หรอ เป็นอัน อันนี้สุดชั้นแล้วใช่ไหมไม่ไม่มีระเบียงไม่มีดาดฟ้าใช่ไหม
นี่มันอยู่ในใบนี้ ใช่ใช่ชื่อเรือ
จะเป็นอ่า ด้านบนมีดาบมีมีมีหลังคานะครับ
นี่อย่างนี้ อันมีเดียนมีเดียนคอส
อืม แต่พายักษ์เหรอ
แจ็คแจ็คแจ็คโรสนะครับบอล
อ๋อ
ลงวันวัน
ครับบ้านแล้วโปรโมทงานครับพี่น้องวันที่ห้าแสดงคอนเสิร์ตบนเรือเลยครับแสดงคอนเสิร์ตบนเรือเลย
พายัก แหมสวัสดีมากินบอกครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวปักหมุด ขอหมุดใหม่รอบหนึ่งได้ไหม
ตอนเย็นเราก็จะเห็นไฟของเอเชียทีคนะครับก็จะสวย
โทรศัพท์บอส
ใช่
มาก
ก็จะเห็นไฟ
แล้วก็จะเห็นวัดอรุณด้วย
เห็นทุกหมอกเห็นความเห็นอย่างของมันบอก
คุ้มค่ามากพี่น้อง
อืม
สองพันแปดได้กินเขาพยาบาลฟินแลนด์ในกลุ่มอยู่
คือคนละใช่ไหม
ใช่ครับหัวละ
คนละค่ะ
เริ่มต้นเท่าไหร่ครับอะไร
ใช่ครับ อ่า ราคาเริ่มต้นอ่าหนึ่งพันหกก็
หนึ่งพันหกร้อยเริ่มต้นหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ก็จะเป็นโซนด้านล่างหนึ่งพันหก
อ๋อ
แอร์
อ๋
ร้อย
open air นะครับ
อหนึ่งพันหกร้อยเริ่มต้น
ใช่ ใช่ครับหนึ่งพันหกร้อยจะเป็น open air ก็คือชั้นล่าง
อ๋อ
มีแอร์ แต่ว่าด้านบนนี่คือจะเป็น วี ไอ พี
อ
ติดกับเวทีติดกับพยาบาล
ื ม ล่องเรือกับใครอยากล่องเรือกับโตเกียวมิวสิกบ้างวันที่ห้าพฤษภานี้ พี่เบนขอหมุดหน่อยเร็ว เอาโทรศัพท์บอสมาจะปักหมุดให้ วันนี้แสดงที่บางพีแต่ว่าวันนี้มาแวะโปรโมทงานวันที่ห้าเฉยๆ เดี๋ยวเด้อ
เรือนิ่งมาก
ยูเซล่ะอันมุด
บอสบอกเอามาปล่อยนี่ตอนนี้ครับ
ปาบะ
อ๋อปล่อยปลา
ใส่มากใครอร่อยคนหน้าตาดีอ่ะเรามายืนถ่ายรูปกันดีไหมทีนี้มาไปยืนเรียงกันมา พี่โบ๊ทถือไว้พี่เบนซ์ถือไว้โทรศัพท์เนี่ย
ตรงหลังได้ไหม
เอากล้องหลังได้ชั่วคราว
นะครับเดี๋ยวนะครับรีบๆเด้อ ถึงเคาน์เตอร์ไป
มาถ่ายรูปรูปมา คนตากล้องให้เราเนี่ย
เร็วเร็วเร็วทุกคน มันนอนเด้เร็วเร็ว อากาศร้อน เดี๋ยวนี่นี่ มุนไหมนี่ แม่แม่จับกล้องก็ได้เดี๋ยวผมถ่ายนี่แม่ถืออะไรสวดไว้เด้อ ครบทุกคนครับวันนี้
มาแน่นอนเด้อไม่ต้องกลัว บอลเกี่ยวที่ไหน เจอกันแน่นอนจ้า
นะ
หนึ่งสอง สาม ได้ไหม
ล้มเดียงไหม แอบชี
น้ำ
มิสแกนอะไร
เราก็โดดลงไปเลย
เอเชียฉี
สวัสดีครับทุกคนถ้ามาเบิงมาวันที่หาเฮาเฮาจะมาไล่สดอ่าเฮาจะมามีอ่าคอนเสิร์ตอยู่นี่นะครับ พี่น้อง อันนี้กับตันเหรอนี่ อันนี้กับตันนะนี่ใช่ไหมใช่ ไปดูไหมน้ำตาลมีห้องอะไรบ้างครับพี่หนุ่ยรู้ มันมีอะไรบ้างที่แบบว่า ราคายังไงอุ้ยทำไมมันเป็นแบบนี้แม่ แม่ ชี้ไงแก่ไหมนี่
อะไรนี่